รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หนทางที่ยาวไกล อยากจะไปให้ถึงดวงดาว บางครั้งก็แนบหนาว บางคราวก็ท้อใจ มาสิมาทางนี้ มีเรื่องราวดีๆจะพาไป เพื่อจุดประกายให้คุณไปที่ใจต้องการ ฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฝันให้ไกลไปให้ถึงครับ คุณผู้ชมครับตำแหน่งนะฮะหน้าที่การงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการปกครองนายอำเภอผู้ว่าราชการจังหวัดนะฮะล้วนแต่เป็นตำแหน่งที่หลายคนใฝ่ฝันนะครับ วันนี้กรีนจะพาทุกคนไปดูเบื้องลึกเบื้องหลังการทำงานของนายอำเภอ ซึ่งถือว่าเป็นฮีโร่ของใครหลาย ๆ คนโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องๆที่กำลังชมอยู่ทางบ้าน รับรองว่าสนุกและน่าติดตามแน่นอน เราไปพบกับเขากันเลยครับ ตามมาเลยฮะ คุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะเราอยู่กับแขกรับเชิญของเราในวันนี้แล้วนะครับ ท่านศรัทธาคชพลายุกนะครับนายอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องกินครับ
ก่อนอื่นเลยครับผมที่จะไปเล่าถึงการทำงานอะไรต่างๆนะฮะอยากทราบถึงวัยเด็กท่านก่อนนิดนึงเด็ก ๆ เคยฝันอยากจะเป็นอะไรครับ อยากจะเป็นนายอำเภออย่างทุกวันนี้หรือเปล่า
ฝันว่าเราอยากเป็นคนเป็นคนเด่นเป็นคนเก่งในห้อง
อือฮึ
คอยช่วยช่วยเพื่อนได้
ครับผม
นะครับเนี่ยตอนเด็กๆน่าจะอย่างนี้
อือฮึ
คงยังไม่คิดฝันว่าเอ๊ะจะเป็นเป็นอะไรเป็นนายอำเภอหรือเป็นอะไรคงยังมองไม่ออกตอนนั้น
อ่าฮะแต่ฝันแค่ว่าอยากเป็นคนเก่ง
อยากเป็นคนเก่งช่วยเหลือคนอื่นได้
ช่วยเหลือคนอื่นได้ อ่า
เพื่อนรักในห้อง
ครับผม
เป็นที่รักของคุณพ่อคุณแม่
อือฮึ
อยู่โรงเรียนเราก็อยากจะให้คุณครูรัก
ครับ
คิดว่าทำอะไรในสิ่งที่ดีๆง่ายๆนี้ก่อน
เริ่มต้นง่ายๆก่อน ครับผมทีนี้จุดเริ่มต้นแล้วก็แรงบันดาลใจอะไรครับถึงได้มากลายเป็นนายอำเภออย่างทุกวันนี้
ตอนที่เราเด็กๆอยู่
อ๋อ ครับผม
คุณพ่อเป็นนายอำเภอเหมือนกัน
อืม
นะครับข้อคนคุณพ่อคงจะต้องเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจ
ครับผม
นะครับเห็นเห็นท่านทำงานเห็นอะไรเนี่ยนะครับ
ครับ อือฮึ เราก็เลยอยากเป็นอย่างท่าน
ครับผม
ก็เลยมุ่งไปเรียนทางด้านนี้โดยเฉพาะเลยไหมครับด้านปกครอง
ในตอนเด็กๆเนี่ย ทุกคนก็คงจะมุ่งหวัง
อ่าฮะ
ผลักดันเรา
ครับ
นะครับเราก็ไปเรื่อยๆตามแรงแรงผลักดันของผู้ใหญ่ตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่ญาติผู้ใหญ่
อืม
นะครับแล้วก็คุณครู
ครับ
นะครับผลัก แนะนำเราไปเรื่อยๆใช่ครับ
เรียกว่าทุกคนสนับสนุนหมด อือฮึพอเริ่มโตขึ้นความฝันเราเริ่มชัดขึ้นไหมครับว่าจะต้องมาเป็นนายอำเภอแล้วล่ะ
มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาต้องให้เราเลือกแล้วล่ะ
อ่าฮะ
นะครับช่วงในสมัยก่อนก็น่าจะเป็นระดับมัธยม
ครับผม
ใครจะไปหมอใครจะไปเรียนแพทย์
อืม
ใครจะไปเรียนทหารใครจะไปเรียนอะไรผมจะไปทางด้านของความเป็นข้าราชการมากกว่า
บริหารปกครอง
ด้านด้านนี้นะครับก็ไปสอบเหมือนกัน
อ่า ครับผม
ไปสอบไปเตรียมตัวที่จะเป็นทหารหรือตำรวจ
ครับผม
เราไม่ได้คิดว่าเราจะด้านนี้ด้านเดียว
อ่าฮะ
มันจะคล้ายๆกันนะฮะข้าราชการเนี่ยเป็นข้าราชการทหารข้าราชการตำรวจข้าราชการปกครอง
ครับ อือฮึ
หรืออะไรเนี่ยในเด็ก
ครับผม
เด็กชายในสมัยนั้นเนี่ย
อือฮึ
มันจะใกล้ๆกัน
ครับผม
นะครับก็ไปสอบเหมือนกัน
ก็มาเรียนทางด้านแบบรัฐศาสตร์
รัฐศาสตร์ใช่
จนในที่สุดก็ได้เป็นนายอำเภอ
ครับก็
ครับผมที่อือฮึ
เราจบรัฐศาสตร์เราก็ต้องสอบเข้าเป็นปลัดอำเภอ
ก็ค่อยๆ
ค่อยๆไป
ขยับมาเรื่อยๆครับผมทีนี้จากตัวอย่างของคุณพ่อเราคุณแม่เราอย่างนี้ฮะเราได้เรียนรู้อะไรจากท่านบ้างแล้วก็ได้นำเอาเทคนิคเคล็ดลับหรือสิ่งที่เราเรียนรู้เนี่ยมาใช้กับชีวิตการทำงานของเรายังไงบ้างครับ
ค่อยๆไต่เต้าขึ้นมา ในสมัยก่อนถ้านับไปแล้วก็เมื่อสามสิบ สามสิบกว่าปีมาแล้วเนี่ย
ครับผม ครับผม
นะครับคุณพ่อไปเป็นนายอำเภอเนี่ยก็เอาเอาเราไปด้วย
ครับผม
ในตอนเด็กๆเนี่ย จะขึ้นที่ว่าการอำเภอ
อ่าฮะ
ตั้งแต่เล็กๆแล้ว
คุ้นเคยกับสถานที่อย่างดี
คุ้นเคยอย่างนี้ทุกวันนี้โตไปไปดูที่ว่าการอำเภอนั้นมันกลายเป็นพิพิธภัณฑ์ไปแล้ว
อืม
ยังยังรู้สึกยังผูกพันกับกับตรงนั้นอยู่
อืม ครับผม
นะครับอีกอย่างหนึ่งนอกจากเราได้ไปที่ว่าการอำเภอแล้วเนี่ย
ครับ
คุณพ่อไป ไปพบปะประชาชน
อืม
นะครับเราก็มีโอกาสไปนั่งดูแล้วเราก็เห็นที่ว่าประชาชนนี้รักคุณพ่อเหลือเกิน
ครับผมเป็นที่รักของชาวบ้านเนาะ
นะครับเป็นที่รักของชาวบ้านแต่สิ่งเหนืออื่นใด มีโอกาสรับเสด็จ
ครับผม
แล้วเราก็ดีใจ
อืม
เราก็เป็นเด็กเราได้เห็นพระเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จ
ครับ อืม
นั่นแหละเรารู้สึกว่า นี่คือ ที่ที่สุดของเราแล้ว
อืม
นะครับนั่นคือแรงบันดาลใจ
อันยิ่งใหญ่เลย
อันยิ่งใหญ่เลย
ถามถึงเส้นทางและวิธีการเตรียมตัวหน่อยครับถ้าสมมุติน้องๆที่กำลังชมอยู่ทางบ้านอยากเท่อย่างเราบ้างอยากใส่ชุดเท่ๆอย่างนี้อยากเป็นที่รักของชาวบ้านต้องทำยังไงบ้างถึงจะได้เป็นนายอำเภออย่างนี้
สิ่งสำคัญที่สุดคือ
ครับ
ต้องรู้จักหน้าที่รู้จักตัวเองในขณะนั้นแล้วเรามีหน้าที่ที่จะต้องทำอะไร
อือฮึ ครับผม
อันนี้ประการแรกสิ่งสำคัญที่สองที่ที่อยู่ในหัวใจเรา คือเราต้องรู้จักความกตัญญู
ครับผม
ต่อผู้มีพระคุณ
อือฮึ
ข้อที่สามที่จำติดตัวเลยคือ คุณพ่อคุณแม่จะบอกว่าสิบนิ้ว พนม ได้ทุกอย่าง
มือไม้อ่อน
มือไม้อ่อนนอบน้อม
อ่า
สิบนิ้วเนี่ยแหละครับ
ครับผม
พนมเข้ามาอยู่ตรงนี้
อืม
เราจะได้ทุกอย่าง
ครับ
นอกจากเรามีสามสิ่งนั้นแล้วเวลาไม่รอใคร
อืม
นะครับเวลา เมื่อโอกาสเปิดเราต้องทำให้ได้
รีบคว้าโอกาส
รีบคว้าโอกาสครับการที่จะมาเป็นนายอำเภอเนี่ย
ลงมือทำซะ ครับผม
นะครับ ต้องสอบอย่ารอเวลา
ครับผม อือฮึ
อย่ารอเวลาหมายความว่าอะไรใฝ่หาความรู้
ครับ
หน้าที่เราเรียนก็ต้องเรียนเรียนอย่าเรียนเฉพาะหนังสือที่ที่ให้อ่าน ต้องรอบรู้ด้วย
ครับผม
ไม่รู้คำถามจะมาอะไร นอกจากที่เราอ่านที่เราเห็น
อ่าฮะ
ต้องรอบรู้ด้วย
ก็ต้องใฝ่หาความรู้อยู่เสมอ
ต้องรอบรู้
ครับผมก็เป็นวิธีเตรียมตัว
นะครับนี่คือการเตรียมตัวที่ดีที่สุด
นะฮะ
โอกาสจะเปิดอยู่เสมอ
น้องๆทางบ้านชมอยู่ก็ต้องรีบเอาไปใช้นะจะได้ประสบความสำเร็จและได้เป็นนายอำเภออย่างนี้นะครับทีนี้คุณผู้ชมครับช่วงหน้านะฮะเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังแล้วก็เส้นทางการทำงานต่างๆกว่าจะเป็นฮีโร่ได้อย่างทุกวันนี้ติดตามชมกันช่วงหน้ากับฝันให้ไกลไปให้ถึงครับ
ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง
กรมการปกครองได้ดำเนินโครงการนายอำเภอแหวนเพชร โดยมีเป้าหมายเพื่อพิจารณาและคัดเลือกนายอำเภอผู้ซึ่งมีความสามารถ มีคุณธรรมและปฏิบัติหน้าที่ราชการมีผลงานดีเด่นเป็นพิเศษ จากนายอำเภอทั่วประเทศ สำหรับนายอำเภอแหวนเพชรในระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือคือ นายกฤษดาแก้วสองเมือง นายอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ ได้รับพิจารณาตามเกณฑ์มาตรฐานนายอำเภอแหวนเพชร ผู้ซึ่งมีความรู้ความสามารถ และมีคุณธรรมปฏิบัติหน้าที่ราชการมีผลงานดีเด่นเป็นพิเศษ และเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคนและครองงาน แก่ข้าราชการและประชาชนทั่วไป
ท่านมีนโยบายในการดำเนินงานอย่างไรคะที่ทำให้อำเภอกาบเชิงพัฒนาไปอย่างรวดเร็วในด้านต่างๆ และทำให้ท่านได้รับเลือกเป็นนายอำเภอแหวนเพชรคะ
อำเภอกาบเชิงเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่สำคัญ
ค่ะ
เนื่องจากเรามีพื้นที่ติดต่อกับประเทศกัมพูชา ทั้งในด้านทางเศรษฐกิจในเรื่องของการ ขนส่งสินค้าในเรื่องของการท่องเที่ยว เป้าหมายที่สำคัญก็คือการนำทุกส่วนราชการ ตลอดทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย มาบูรณาการงานร่วมกันเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนทำให้อำเภอกาบเชิงเราได้ขับเคลื่อนไปในทิศทางที่พัฒนาก้าวหน้ามากขึ้น
ค่ะอยากให้ท่านฝากข้อคิดถึงน้องๆเยาวชนที่อยากจะเป็นนักปกครองแบบท่านนะคะ
ขอให้เด็กๆและเยาวชนทุกคนนะครับได้มีความ ขยันหมั่นเพียรนะครับเชื่อฟังผู้ปกครองพ่อแม่นะครับเพื่อที่จะ เจริญเติบโตก้าวหน้าเป็นผู้ใหญ่อย่างมีคุณภาพทุกคนมีโอกาสเสมอนะครับที่จะก้าวไปสู่การ
ค่ะ
การทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลทุกสุขพี่น้องประชาชนในฐานะนักปกครอง
มาทำบัตรประชาชนใหม่ค่ะ
สะอาดตาสะอาดกายสะอาดใจ อำเภอใสสะอาด โดยกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
ฝัน ให้ไกล ไป ให้ถึง
สนับสนุนโดย ออดัส เอ็กซ์ตร้า โทนิค และแชมพู
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองนะครับกับรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงนะครับตอนนี้กรีนพาทุกคนนะครับผมมาดูเบื้องหลังนะครับเบื้องลึกการทำงานของนายอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะครับก่อนอื่นเลยกรีนอยากทราบครับว่ากรมการปกครองเนี่ยเรื่องของการบริหารการปกครองเนี่ยเป็นยังไงอธิบายให้คุณผู้ชมได้ฟังนิดนึงครับผม
กรมการปกครองเนี่ยนะครับทำหน้าที่ดูแลประชาชน
ครับ
ตั้งแต่เกิด
อืม
จนกระทั่งตาย
อือฮึครับผมทีนี้อยากทราบครับว่าหน้าที่ของนายอำเภอเนี่ยต้องทำอะไรบ้างครับ
ในอำเภอก็คือทำหน้าที่ดูแลประชาชนไม่สบายใจมีปัญหา หรือมีอะไรมีความต้องการอะไร
ครับผม
เรียกให้ในอำเภอไปทำให้ได้หมดเลย
จัดการให้ได้
จัดการให้ได้หมดเลย
ครับผมทีนี้ความต่างนะฮะวัยเด็กเราก็เป็นนายอำเภอน้อยๆฝันไว้ว่าจะทำอย่างนั้นอย่างนี้เมื่อเราได้มาเป็นนายอำเภอจริงๆแล้วมีความต่างตรงไหนบ้างครับกับสิ่งที่เราเคยจินตนาการเอาไว้
ในวัยเด็กเรามีความฝัน เรามีความตั้งใจว่าเราจะทำดี
ครับ
พออยู่มาเป็นในอำเภอ มันก็ต้อง ทำหน้าที่ทำความดีต่อมันเหมือนกับที่เราฝันไว้เลย
ครับผม
ในวัยเด็กที่เขาพร่ำสอนเราว่าให้เราเป็น
อือฮึ
คนดีนะเป็น
ครับ
เป็นผู้ใหญ่โตขึ้นอะไรเนี่ย
อือฮึ
มันพอถึงเวลานี้มันคำสอนต่างๆเนี่ยมันมันมาปรากฏชัดเจนแล้ว
ครับผมทีนี้หน้าที่ที่เรารู้สึกว่ามันเป็นข้อดีจังเลยของนายอำเภอเนี่ยว่าถ้าไม่ได้เป็นนายอำเภอจะไม่ได้ทำอะไรแบบนี้เนี่ยมีอะไรบ้างครับบอกข้อดีของการเป็นนายอำเภอกับน้องๆทางบ้านหน่อย
ความเป็นนายอำเภอนี่คือ เราได้ช่วยเหลือคนในอาชีพอื่นๆอาจจะ
ครับผม
อาจจะทำไม่ได้
ครับผมทีนี้การทำงานต้องมีปัญหาแน่นอนอุปสรรคต่างๆที่เจอความท้อแท้ใจบางทีเกิดขึ้นเรามีวิธีการรับมือและแก้ปัญหาต่างๆเหล่านั้นได้ยังไงครับ
ในหน้าที่ของนายอำเภอเนี่ยมันจะต้องครอง ครองให้ได้อยู่สาม สามอย่างคือครองตน
ครับผม อือฮึ
ครองตนคือครองตัวเองให้ได้
ครับ
นะครับครองคน
ของตนครองคน
ของคนคนที่เราสัมผัสด้วยประชาชนทุกคนเราต้องครองใจให้ได้
ทุกระดับ
คือครองคน
อืม
แล้วของที่ที่สามคือครองงาน
อือฮึ
ครองงานนะครับงานต่างๆมันหลากหลายรูปแบบมากถ้าทำได้แล้วเนี่ย
ครับผม
อุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นมาเนี่ย
ครับผม
มันจะหายไปเอง
อืมความท้อแท้ใจก็จะหายไปเราจะมีกำลังสู้ต่อไป
มันจะหายไปเอง ครับนะครับ
ก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับเป็นเทคนิคในการที่จะผ่านปัญหาต่างๆไปได้
ครับ
ครับผมทีนี้การทำงานต้องมีกำลังใจในการทำงานด้วยแหละรางวัลเกียรติยศรางวัลไหนที่ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับตัวเองในการทำงานบอกคุณผู้ชมนิดนึงครับ
นะครับเรื่องของโล่รางวัลเรื่องยาเสพติดดีเด่น
ครับ
นะครับเรื่องของของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่ท่านปลัดกระทรวงให้เลย
ครับผม
นะครับเป็นโครงการ เดินตามรอยเท้าพ่อ
อืม
นะครับถือว่าอำเภอพุทธบาทเป็นต้นแบบ
ครับผม
ที่เราเดินโครงการรอยตามรอยเท้าพ่อออกไปในหมู่บ้าน
ครับ
นะครับอีกอันหนึ่งคือโครงการของกรมป่าไม้
อืม
ที่สนับสนุน
วันนี้กว้างมากเลยนะฮะได้หลายรางวัลมาก
ครับ เราอำเภอพุทธบาทปลูกต้นไม้
อ่า
ตามพระราชดำริ
ครับผม
ได้เยอะจนกรมป่าไม้เนี่ยให้โล่กับในอำเภอที่ส่งเสริมสนับสนุนการปลูกต้นไม้
ครับ
ได้อันดับหนึ่ง ของวันสถาปนากรมป่าไม้อันนี้ก็ภูมิใจ
ครับผม
นะครับอีกรางวัลหนึ่งเป็นรางวัลของกรมการปกครองเองคือในอำเภอแหวนเพชรสุดยอดของในอำเภอ
อ่า
ในอำเภอที่สามารถครองใจประชาชนได้
ครับผม
ก็ได้รับรางวัลอันนั้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ครับผม
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คือปีที่ผ่านมาเนี่ย ได้รับรางวัลอำเภอดีเด่น
อือฮึ
อำเภอที่มีมาตรฐานในการบริการ
ครับ
อำเภอยิ้มดีเด่น
ครับผม
เพิ่งได้รับรางวัลจากท่าน อธิบดีกรมการปกครอง
ครับผม
นะครับก็ รางวัลทั้งหมดเนี่ยระดับชาติห้ารางวัลแต่ผมว่าสิ่งเหนืออื่นใดเลยที่สูงสุดคือ
ครับผม
โอกาสเดียวคือ ได้เข้าเฝ้า
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอือฮึ
นั่นนะครับคือ รางวัลที่ มุ่งหวังว่าเราจะได้เข้าเฝ้า
ครับผม
นะครับหรือ เราได้ทำงานถวาย
อือฮึ
นี่คืออยู่ในใจ
เป็นเกียรติสูงสุด
ครับ
ช่วงหน้าครับผมเป็นช่วงที่เราจะมาคุยเรื่องของประเด็นร้อนที่กำลังฮิตเหลือเกินนั่นก็คือเรื่องของการก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนอำเภอพระพุทธบาทนะฮะจังหวัดสระบุรีก็ได้มีการเตรียมตัวเอาไว้อย่างดีรับรองว่าเด็ดสนุกผาดโผนหวาดเสียวตื่นเต้นแน่นอนติดตามชมกันช่วงหน้านะฮะกับฝันให้ไกล
ครับครับ